สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆ FC ทุกท่านนะครับ พบกับผมเช่นเคยนะครับพี่วัฒน์พาไปดู วันนี้ยามว่างผมจะมาลง คลิปให้เพื่อนๆพี่ๆ FC ได้ชม นะครับ เพราะว่าช่วงนี้ผมไม่ค่อยได้เข้าป่าทำคลิปนะครับ พอดี ยามว่างวันนี้เข้าเวรบ่ายนะครับที่โรงพยาบาล เลยช่วงเช้ามีเวลาจะมาลงคลิปให้เพื่อนๆได้ชมอีกสักคลิปนะครับ เป็นพระสมเด็จ พิมพ์ปกโพเนื้อนวะของหลวงพ่อดุสิตนะครับ สร้างที่ สำนักสงฆ์เขาคันหอก เป็นพิมพ์ที่หายากอีกพิมพ์หนึ่งนะครับ ผมก็เลยมีโอกาสจะมาลงให้เพื่อนๆ พี่ๆ FC ได้ชมอีกองค์หนึ่งนะครับ องค์นี้ก็เป็นพิมพ์หายากพอสมควรนะครับ ก็ตั้งแต่เดินมา เดินหาพระก็เพิ่งมาเจอ องค์นี้นะครับ ก็เลยต้องเก็บไว้นะครับ เพราะว่าเป็นพิมพ์หายากอยู่พอสมควร โอเคนะครับ มาชมไปพร้อมๆกันกับผมนะครับ ตามไปดูครับ พระสมเด็จพิมพ์ปกโพหลวงพ่อดุสิต สำนักสงฆ์เขาคันหอก อำเภอจอมบึงจังหวัดราชบุรี พิมพ์นี้เป็นเนื้อนวะ ที่ท่านได้สร้างขึ้นมา เป็นพิมพ์ที่หายากอีกพิมพ์หนึ่งนะครับ อันนี้เป็นด้านหน้านะครับ เป็นพระ ปางสมาธินะครับ เป็นพระสมเด็จพิมพ์ปางสมาธิ ข้างบนก็เป็นปกโพนะครับ เป็นเนื้อนวะ เนื้อเดียวกับที่ผมเคยลงไว้นะครับ ท่านจะ สร้างเนื้อนวะ เป็นเอกลักษณ์ของท่านเลยนะครับ องค์นี้ก็สร้างไม่เยอะนะครับ สร้างน้อยครับ ก็เต็มที่ก็ประมาณสัก2ช่อ 20-30 องค์อะไรปานนี้ นะครับ เพราะว่า พิมพ์แต่ละพิมพ์ที่ท่านได้ถอดมา พอเวลาท่านได้สร้างพระกิ่งแล้ว ท่านก็จะทำพิมพ์พิเศษ อย่างที่ผมเคยได้มาลงให้เพื่อนๆ พี่ๆ FC ได้ชมนะครับ ก็ อันนี้เป็นด้านหน้าขององค์พระนะครับ ด้านหน้าก็จะเป็น พระพิมพ์ ปกโพ เนื้อหาก็ สวยพอสมควรนะครับ คือนวะของท่านก็ จะหนักไปทางทองคำนะครับ เขาจะใส่ทองคำเยอะมาก เนื้อมันก็เลยออกมาดำเงาอย่างนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะ ถ่าย ด้านหลังให้เพื่อนๆพี่ๆ FC ได้ชมนะครับ ครับนี่เป็นด้านหลังของพระสมเด็จพิมพ์ปกโพนะครับ น้ำทองก็จะวิ่งเหลืองๆ ทั่วองค์เลยนะครับแล้วก็ จะตอกโค้ดดอเด็กนะครับดอเด็ก ตัวหนึ่งนะครับนี่นะครับตรงกลางเลยนะครับ ต้องสังเกตดูนะครับท่านจะเป็นโค้ดประจำตัวของท่านนะครับ โค้ดของท่านก็มีอยู่ประมาณสัก 3-4 ตัวที่ท่านได้ใช้ตอกนะครับ ก็ โค้ดดอเด็กนี่คือ หลวงพ่อดุสิตนะครับชื่อย่อของหลวงพ่อนะครับ แล้ว เป็นโค้ดที่ ท่าน ไว้ใช้ตอกในปัจจุบันด้วยนะครับ ที่ผ่านมาท่านจะมี โค้ดอีก 2-3 ตัวนะครับที่เห็นมาก็จะมี ตอกหน้าเล็ก แล้วก็หน้าใหญ่ แล้วก็จะมีดอกจันนะครับ ของท่านก็จะ รวมกันอยู่จะมีสัก4โค้ดนะครับ คือ เฉพาะลูกศิษย์นะครับจะรู้นะครับว่า โค้ดอันไหนใช่โค้ดอันไหนไม่ใช่ อย่างผมนะครับเจอปุ๊บรู้เลยนะครับเพราะว่า ผมคุกคีอยู่กับอาจารย์มานานนะครับ ดูนะครับ ผิวพรรณ จะมีน้ำทองวิ่งเหลือง ทั่วทั้งแผ่นหลังเลยนะครับ อย่างนี้หายากมากเลยนะครับ มีพวกมาตามจีบผมหลายคนนะครับ แต่ผมก็เลยบอกว่ายังไม่ได้องค์ใหม่ก็เลยขอเก็บไว้ก่อนนะครับ และนี่ก็คือด้านหน้านะครับผมจะถ่าย ให้ดูชัดๆนะครับ ดูนะครับ ก็น้ำหนักก็หนักพอสมควรนะครับ ประมาณ2 บาทนะครับ น้ำหนัก องค์พระท่านก็ จะสง่างามนะครับปางสมาธิ พิมพ์คล้ายๆวัดระฆังนะครับ ท่านอาจจะถอดมาจากพิมพ์วัดระฆังก็ได้นะครับแล้วผมจะให้ดูความหนา นี่นะครับความหนา ขอบก็จะตัดประมาณนี้นะครับ นี่นะครับขอบด้านบน น้ำทองก็จะวิ่งทั้งองค์เลยนะครับ ครับด้านหลังนะครับส่องดูนะครับ ดูสิครับน้ำทองวิ่งเหลืองทั้งองค์เลยนะครับ นี่นะครับผมจะ ซูมให้ดู ดอเด็ก ดอเด็กตรงกลางเลยนะครับ ดูนะครับน้ำทองวิ่ง เห็นไหมครับผมเอียงให้ดูนะน้ำทองมันจะเหลืองอลามไปทั้งองค์นะครับ ใส่ลูกศิษย์ก็จะรู้กันนะครับ ว่าความหายาก ไม่มีเลยนะครับ ผมก็ได้ ฟุกมาจากลูกศิษย์ของท่านสายตรงอีกทีเหมือนกันนะครับ คือ เรามีอะไรเราก็จะแชร์กันดูแล้วก็ ชอบใจก็คุยราคากันก็จบกันได้นะครับคุยกันง่ายนะครับสำหรับลูกศิษย์ นี่นะครับด้านล่างครับก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ ก็ด้านข้างก็ จะตัดอย่างนี้เลยนะครับ ความงดงาม น้ำทองวิ่งเต็มองค์เลยนะครับ มันจะผสมสีดำกับน้ำทองวิ่งมันจะสวยงามมากเลยนะครับของหลวงพ่อ ก็ศึกษาไว้นะครับศึกษาด้วยกันกับพี่วัฒน์พาไปดูครับ คือผมจะมี ให้ดูอีกหลายหลายชิ้นเลยนะครับแต่ค่อยๆลงไปทีละคลิปนะครับ ผมไม่ห่วงวิชานะครับผมได้มาผมก็อยากจะเผยแพร่พระพุทธศาสนา ไปกับหลวงพ่อดุสิตนะครับพอได้มาผมก็ จะไม่เก็บเงียบนะครับผมก็จะมาให้เพื่อนๆได้ชมนะครับ พอเวลาผมลงมาแล้วบางที เพื่อนๆที่เป็น FC ก็ได้ติดต่อเข้ามาเหมือนกันนะครับ มันก็ธรรมดานะครับคน พื้นที่ อาจจะรู้ประวัติการสร้างแล้วก็พุทธคุณที่ ท่านได้ อธิษฐานจิตไว้และผู้ที่ ได้ประสบมากับตัวเอง ก็รู้กันเยอะนะครับแถวบ้านเราครับ ชมไว้นะครับแล้วก็ศึกษาร่วมกันครับ เผื่อ ท่านอาจจะ ไปเจอมาบ้างก็ได้นะครับสำหรับ เพื่อนๆพี่ๆที่ชอบพระเครื่องนะครับ ไม่แน่นะครับ ที่เขาว่าสมบัติผลัดกันชมนี่แหละครับบางทีอาจจะอยู่กับผม สักวันหนึ่งอาจจะไปอยู่กับคนอื่นก็ได้นะครับ อย่างคนอื่นเขาชอบมันก็มาคุยราคากันกับผมก็อาจจะแบ่งให้ก็ได้นะครับ ครับตามที่ได้บอกไว้นะครับ ไม่ได้มีแค่ 2-3 องค์นะครับ นี่นะครับผม เดี๋ยวผมจะถ่ายให้ดูนะครับที่ผมได้เก็บไว้ในกล่องไม้ เก็บไว้อย่างดีเลยนะครับ แต่ผมจะมาลงให้ เพื่อนๆ FC ได้ชม แต่ละองค์นะครับแล้วก็ จะมีการเล่าศึกษาประวัติด้วยนะครับนี่หลวงปู่ทวดก็ใช่นะครับเนื้อนวะ ท่านได้สร้างไว้หลายรุ่นนะครับ นี่ครับเนื้ออย่างนี้หายากนะครับองค์นี้นะครับองค์ขวาสุด หายากมากเลยนะครับ เพิ่งเจอองค์เดียวนะครับ แต่ไม่ทราบว่าท่านสร้างกี่องค์นะครับ อย่างนี้นะครับเนื้อนวะสวยๆครับ ผมเลยมาลงให้เพื่อนๆ พี่ๆ FC ได้ชมนะครับ เดี๋ยวผมจะ มาลงให้ทีละองค์นะครับโสธรก็มีนะครับเนื้อนวะ แล้วก็ยอดธงนะครับพระรอดก็มีนะครับ เนี่ยมีหลายองค์นะครับพระนาคปกอย่างนี้ก็มีนะครับ องค์นี้หายากเลยนะครับ คร่าวๆนะครับผมก็ จะต้องขอ จบคลิปนี้ ไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ ก็พยายามติดตามผมไว้นะครับ เพื่อ ท่านจะได้ศึกษา ของหลวงพ่อดุสิตไปพร้อมกับผมนะครับ ครับผม สวัสดีเพื่อนๆ FC ทุกท่านนะครับ สวัสดีครับ นี่นะครับกล่องไม้สักโบราณนะครับ ตรงนี้เป็นต่างประเทศนะครับผมได้มา สวยนะครับ ตรงลายเป็นฉลุทองเหลืองนะครับแล้วก็ ลงสี เก่ามากเลยนะครับอันนี้ มีพรรคพวกมาขอซื้อหลายบาทนะครับแต่ไม่ได้ปล่อยเอาไว้ใส่พระนะครับ เป็นกล่องเก่า โอเคนะครับ สวัสดีครับ